เอ้ย
ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BMX Racing Boy ครับ วันนี้เรามาแข่งที่ กาญจนบุรีครับ ใช่ครับ
ดาวฮิลสนามที่ 3 ปี 2565 ครับ อันนี้ พี่แท่งขึ้นไปกับพี่พีม พอดีว่ารถเต็มก็เลยเอาเชือกโยงแล้วก็ลากไป เพิ่งเคยเห็นนะอันเนี้ย
<laughs>
เท่อะ ดูมันดิ
ได้ ฮะ
เชือกไม่ได้ผูกนะ แค่คล้องไว้เฉย คือถ้ามีอะไรก็ปลดออก
หลุด
ปลดออกได้เลย ให้คนที่จักรยานปลดเอง ก็เร็วอยู่นะ
พี่มิวลงดับ
พี่มิว
เดี๋ยวลงดับ
เอ้ย โดดให้นโมดู
อาล่ะล่ะ
<laughs> เนินเนี้ยวัดใจ
น่ากลัวสุดอะ
คือมันก็ดูเหมือนไม่ยากนะแต่มันก็ต้องใจถึงอะ
แต่มันก็ ยาก
<laughs> ถ้าไม่มี
ไม่ใคร
การฝึกฝนแล้วก็ อันนี้รุ่นพี่มิว ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้นี่พี่เมลมาแล้ว
ต้นกล้าแล้วก็ เอ้ย ดูของเรานี่
ต้นกล้าแล้วก็พีเตอร์
พีเตอร์
<laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นสไลเดอร์ครับ
อันนี้เป็นไงบ้าง
ไงก็ เจ็บครับ นี่กิ้งโดนน้ำมูทับไปเลย50 โล
สนุก สนุก
ครับ
เล่นอยู่นานเลย
ใช่อันนี้น้ำโมไปกับนิว
ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดชมวิว
ใช่ครับ สกายวอล์กจุดเช็คอิน
ใช่ใช่
เอ้ยกลัวกลัว
พื้น
อันนี้เราก็มาเป็น
เอ้ยกระจก
เป็นกระจก
มีน้ำตกด้วย
ก็มา ถ่ายรูปกันนะครับ
ถ้าใส่กระโปรงมาก็เห็นไง
ระวังนะไฟช็อตนะ
เห็น
เห็นเกงในอย่างเงี้ย
ก็ดูดิมีใครใส่กระโปรงไหมล่ะ
<laughs> ต้องบอกให้มอนใส่ มีน้ำตกด้วย
น้ำตกข้างล่าง
ก็ดีนะ สวยดี ดีกว่าอยู่เฉยๆ พี่มิวมาอีกแล้ว ตอนซ้อม
อันนี้ อ๋อ
พี่มิวไม่ชอบหินเยอะ
ใช่
เนี่ย มันจะมีช่วงที่เป็นเหว นี่ต้องให้โดดอย่างนี้ดีกว่า
นี่โดด
พี่มิวบอก
พี่มือชอบ
นี่ มอนแข่งครอสคันทรี
ดูคอยดูน้ำโมนะครับคอยดูน้ำโมครับเรียบร้อยครับโอ้โหหน้าทิ่ม โดนคนอื่นเบียดไง
มันเกิด เกิดอะไรขึ้น
ก็เห็นเต็มสองตาเลยว่าอยู่ๆก็หน้าทิ่มปึ๊ก ไปชนป้ายล้มเลยอ่ะ อันนี้ก็
เป็นไง
มันตีแข็ง
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับ
3 รอบด้วยฮะ
ยากสุดๆ
ซัดไปชั่วโมงกว่า
<laughs> โดนรุ่นเดียวกันน็อกรอบอ่ะ
ต้องสู้ต่อไปพยายาม
อือฮึ
ไปเป็นที่เรียบร้อย
สำหรับคนที่เราเห็นอยู่ในจอตอนนี้ก็ยุรยุพัวรักษา จากฮีโน่โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น ฮีโน่นะครับฮีโน่ อันนี้ก็ขี่ BMX ด้วยนะครับ ว่างจาก BMX ก็มา downhill ครับ บ่ายๆไปลงคอต่อนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับอันนี้ก็มากันทั้งครอบครัวนะครับพ่อก็แข่งนะครับลูกก็แข่ง ขาดแต่แม่นะครับแม่คอยให้น้ำ ถ้าแม่แข่งด้วยก็จะสุดยอดมากเลย
แม่แข่งก็จะไม่มีใครให้น้ำนะคะพี่ต่อต้องไม่มีคนดูแลไม่มีคนดูแลค่ะต้อง
อ๋อจะไม่มีคนให้น้ำนะครับอ๋อขาดคนดูแลนะครับ
ให้พ่อกับลูกแข่งแล้วคุณแม่เป็นคนดูแล
พ่อกับลูกแข่ง
เนี่ยค่ะการ ประเภทเสือภูเขา downhill กับประเภท cross country เนี่ย ครอบครัวจะ เป็น support กัน
support นะครับ
ค่ะจะเป็นมีอะไรมา support กันอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอะไรที่ภาพที่ดูน่ารักนะคะพี่ต่อสำหรับ
ใช่ครับเพราะว่ามีประเภ
ลูกแข่งพ่อแข่ง
ท
แม่ให้น้ำ
ใช่ครับมีตั้งแต่รุ่นอายุ12
ค่ะ
ปีขึ้นไปแล้วมาเลยแบบได้มาทั้งครอบครัวนะครับ จะแตกต่างกับประเภทเสือหมอบและเสือหมอบก็จะต้อง รุ่นยุวชน 16 ปีขึ้นไป ก็อาจจะมี พ่อแม่มาเหมือนกันนะครับ หรือบางทีอาจจะมากับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆอาจจะเป็นพี่พามานะครับ แต่ก็มีครอบครัวครับทีมจักรยานถนนก็ มีทีมครอบครัวมาด้วยเสมอเหมือนกันนะครับ เป็นกีฬาครอบครัวนะครับกีฬาจักรยาน
เพราะว่าแต่ละจังหวัดที่เราไปจัดการแข่งขันก็เป็น แหล่งท่องเที่ยวเป็นที่ท่องเที่ยว ก็ถือว่าได้มาพักผ่อนพาครอบครัวพักผ่อนด้วยแล้วก็ได้มาแข่งกีฬาด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับน้อง สนามนี้
แต่สำหรับสนามที่แล้วที่สนาม2ที่จังหวัดศรีสะเกษ น้องยูรายุค่อนข้างขี่ได้ดีนะคะพี่ต่อ เป็นสนามที่ ใช้ทักษะการกระโดดเป็นหลัก เหมือนสนามนี้ที่บอกกันนะคะว่า จะเป็นลักษณะทางหินแล้วก็ใช้การ balance ตัวก็เลยทำให้ ความถนัดของแต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งการเปลี่ยนสนามถามว่าทำไมเราต้องไม่จัดสนามเดิม5สนามไปเลย นี่แหละค่ะ มันคือสิ่งที่ตอบได้เพราะเราจะตอบได้ว่าความได้เปรียบเสียเปรียบของลักษณะสนามแล้วก็
อืม
แต่ละจังหวัด
ไม่เหมือนกันนะครับพื้นที่แต่ละสนาม
ไม่เหมือนกัน ซึ่งเป็นการพัฒนานักกีฬาไปในตัวได้เลยนะคะพี่ต่อสำหรับสนาม
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็อยู่ที่เจ้าภาพของแต่ละพื้นที่ด้วยครับที่จะจัดพื้นที่ นี่ครับเรามีภาพโดรนนะครับมุมสูงนะครับ รอรับตรง เนินดินนะครับเนินขาด ให้ได้จำเนินกันนะครับ มาแล้วครับ โดดหรือไม่
โดด ไปแล้
โดดไปแล้วเรียบร้อยผ่านเนินไปอย่างสวยงาม
ว
ก่อนเข้ามาสู่เนินไม้ก่อนเข้าเส้น โดดเหมือนกันเนี่ยสปินเข้าเส้นไปเรียบร้อยพี่อันเขาด้วยครับเช็ดเก้าอี้รอเลย นี่ แม่จบที่2ไหมครับสำหรับพี่นำ ไม่เป็นไรครับรุ่นนี้รุ่นอะไรหายาก
ค่ะ
ได้ถ้วยทุกคนกลับบ้านนะครับ
สำหรับรุ
ปลอดภัยเป็นใช้ได้
่นต่อไปเป็นรุ่น freeride นะคะ
รุ่นฟรีไลท์ครับ
หมายเลข 11 ยุรยุพัวรักษา ค่ะ ใน ช่วง test run ทำเวลาไป4นาที48วินาที ซึ่งเป็นที่5ในรอบ test run นะคะ การปล่อยตัวของประเภท downhill อ่ะคนที่ลงคนแรกจะเป็นคนที่ทำเวลาได้ มาเยอะที่สุด และคนที่
ใช่ครับ
ปล่อยตัวคนสุดท้ายจะเป็นคนที่ทำเวลาในรอบ test run มาเป็น คนที่ดีเวลาที่ดีที่สุด
ใช่แล้ว
เพื่อให้คนที่ทำเวลามาดีที่สุด จะได้รู้เวลานะพี่ต่อรู้เวลาของ
สัญญาณไม่มาครับพี่แบงค์
คนที่ลงมาก่อน เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ
ใช่ครับผม
มันต้องเสียบ ช่องเอาใช่ไหมครับ
ซึ่งสำหรับน้องยูรายุนี่ก็ลง
ครับเสียบช่องเอา
ในรุ่นอายุตัวเองแล้วก็มาลงรุ่น freeride ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมมาเอาให้คุ้มครับ มาลงทั้งทีมาแข่งทั้งที
รุ่น freeride นี่ไม่ใช่รุ่นปั่นฟรีนะคะไม่ใช่นะคะ
เลย ไม่ใช่ครับเป็นรถประเภท freeride นะครับรถ single cam นะครับเป็นรถ single cam โช้คหน้า single cam นะครับมีโช้คหลังนะครับ จานหน้าจะใส่ใบเดียวก็ได้นะครับหรือจะเป็น3ใบก็ได้ หรือ2ใบก็ได้ครับแล้วแต่เลย แต่ต้องเป็นรถ single cam นะต้องเป็นโช้คหน้า single cam ส่วนมากนักกีฬาก็จะใช้รถประเภท Enduro นะครับเขาเรียกว่ารถ Enduro นะครับ สำหรับเมืองนอกนี่ฮิตมากนะครับรถประเภท Enduro นะครับ ใช้ขี่ได้ทุกแนวนะครับ จะไป downhill
ขึ้นได้ลงได้นะคะ
หรือจะไป cross country หรือจะไปเที่ยวท่องเที่ยวนะครับใช้ได้หมดนะครับ ครบครัน ลุยได้ขึ้นได้นะครับ
แต่บ้านเราก็ยังมีน้อยนะคะพี่ต่อรถประเภท
บ้านเราก็มีเยอะครับมีเยอะแต่ไม่ได้มาแข่งกันเฉยๆ ประเภท Enduro นะครับรถ Enduro
ต้องเป็นกล้อง5ใช่ไหมครับ
ยังไปเรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับน้องยูรายุนะครับ
ขึ้นเลข5ครับแต่ภาพมันไม่มาทางนี้เลยครับ
น้องยูรายุรุ่นอายุตัวเองก็ขี่ดีนะคะพี่ต่อ
ขึ้นเลข 5,080ครับ
ขี่ดี
เดี๋ยวพี่แบงค์มาสวิตช์ให้ผมอยู่ครับ อันนี้อยู่กล้อง5กำลังมากล้อง6
นี่ครับยังผ่านล็อกช่องหินไปอยู่นะครับ ยังมาเรื่อยๆครับนั่งปั๊มมาเรื่อยๆ สำหรับ ทองผาภูมินะครับ ใครมีโอกาสนะครับมาเที่ยวได้เที่ยวนะครับ
เราก็จัดการแข่งขันมาเป็น ต่อเนื่องเป็นปีที่12แล้วค่ะพี่ต่อ
ทุกปีครับ
ทุกปี
รับเป็นเจ้าภาพทุกปีนะครับที่ทองผาภูมิ
12 ปีแล้วค่ะที่มาที่นี่กัน12
โอ้โห
ปีแล้วมาตั้งแต่นุกยังเป็นนักกีฬาตอนนี้ก็ผันตัวเองมา
ใช่ครับ
เป็นหลายๆอย่างละ
หลายๆอย่างนะครับ
ใช่ค่ะ ก็
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ผ่านเทป
ถือว่าเป็นจังหวัดที่สนับสนุนกีฬาจักรยานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
แบบการส่งเสริมขอจัด
ขอจัดทุกปีนะครับ
แข่งจักรยานทุกปี
ใช่ครับขอจัดแข่งจักรยานที่นี่ทุกปีนะครับ
การส่งเสริมจากผู้ใหญ่ใจดีอะไรก็
และสถานที่
สนับสนุนกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ครับ สถานที่จัดงานนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับเป็นพื้นที่แบบปิดได้เลย
เป็นพื้นที่ปิด 100% เลยค่ะพี่ต่อเพราะว่าเป็น
ใช่สามารถ
เขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะก็จัดการแข่งขันทีนึงเหมือนจะปิดเขื่อนกันเลย
ใช่ครับผมว่าคนอื่นแทบจะไม่ได้เข้ามาเลย
แค่นักจักรยานก็เต็มเขื่อนแล้วค่ะ
ใช่ครับ
รวมถึงผู้ติดตามอีกนะคะ
ใช่ครับผม ประเภทถนนก็จัดอยู่ในที่นี้นะครับ ประเภท Mountain Bike Cross Country ประเภท Downhill นะครับสามารถจัดการแข่งขันแบบ เขาเรียกว่าอินเตอร์ได้ สามารถสร้างสนามแบบ อินเตอร์ได้เหมือนกันเป็น bike park นะครับ
ใช่ ในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีการจัดการแข่งขัน ระดับอินเตอร์ขึ้นในนี้ได้
ใช่ครับต้องอยู่ที่เจ้าภาพแล้วครับว่า ถ้าหางบมาได้นะครับสามารถสร้าง bike park downhill นะครับสร้างเป็น bike park ได้นะครับ สร้างได้เลยประเภท cross country ก็เช่นกัน
เพราะสนามในประเภทถนนนี้ ทางที่รอบๆเขื่อน
โอ้โหสวยงามครับสวยงามเส้นทางรอบเขื่อนนะครับสวยงาม
สวยงามมากค่ะตอนนี้ น้อง
บ้านพักก็มี
ยุรยุก็ลงมาแล้วค่ะพี่ต่อ
มาแล้ว drop สุดท้าย
ดรอปสุดท้ายกระโดด่แล้วสปินเข้าเส้นแล้ว
นี โดดไปแล้วเข้าเส้นเรียบร้อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ